สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หวานก็อยู่ที่ดุสเซลดอร์ฟนะคะทุกคน วันนี้หวานจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกระเป๋าหนังแท้ค่ะ แต่ว่าราคาไม่แรงมากนะคะ ตามหวานไปเลยค่ะ จ้า
พอเดินเข้ามาในนี้ตาวาวมากๆเลยค่ะทุกคน ไปกันเลยจ้า ที่นี่มีลาซันโดเอาท์เล็ตด้วยนะคะทุกคน คนรอคิวยาวเลยค่ะ คนมาช็อปเยอะมากๆค่ะทุกคน ที่นี่ก็จะมีแบรนด์เนมหลายๆแบรนด์เลยนะคะทุกคน แบรนด์นี้ก็จะเป็นฟูล่าค่ะ ชาแนล มีทุกแบรนด์เลยค่ะ แบรนด์ดังๆ อ๋อ แต่ไม่มีแบรนด์หนึ่งค่ะทุกคน ไม่มี YSL นะคะ Yves Saint Laurent ค่ะ เข้าไปช็อปกันเลยจ้า ที่นี่พนักงานใจดีมากๆเลยค่ะ เขาอนุญาตให้หวานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ค่ะ แต่เขาบอกว่ามีอยู่2ที่จำไม่ได้แล้วว่าที่ไหนเนาะ ชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วค่ะ เขาจะไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยนะคะ ของแบรนด์นี้ค่ะ เพราะว่าเขากลัวจะเอาเราถ่ายไปแล้วก็จะมีคนไปทำก๊อปปี้ค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้นะโดนทำก๊อปปี้แล้วค่ะทุกคน พนักงานที่ร้านเขาบอกค่ะ อะไหล่ทองสวยมากๆเลยค่ะทุกคน กระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นอะไหล่ทองไม่ทองจ๋านะคะ ทุกคนมันจะมีอะไหล่ทอง2แบบค่ะ ทองจ๋าแล้วก็ทองด้านๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ กระเป๋าทุกใบที่นี่ก็จะทำมาจากหนังคาฟสกินนะคะทุกคน หรือว่าหนังวัวนั่นเองค่ะ สีขาวก็น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน สีไหนสวยคะทุกคน หวานเล็งไว้สีขาวแล้วก็สีดำค่ะ มีแต่ใบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สีดำค่ะ ถุงผ้าอยู่ข้างในค่ะ พนักงานขายเขาโชว์ให้ดูค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนไปแกะถุงช้อปปิ้งกันค่ะ แทนสวยไหมคะทุกคน หวานเลือกเป็นสีดำมานะคะ แล้วก็อะไหล่ทองเป็นทองด้านมาค่ะ ก็รูปของกระเป๋าเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมาพร้อมสายโซ่ค่ะ แล้วก็ลักษณะของเขาก็จะเป็นนกสองตัวแบบนี้นะคะทุกคน ค่ะ ตรงนี้ก็ถุงยังไม่ได้แกะเลยค่ะ แล้วก็ใบนี้ก็จะสามารถสะพายข้างแล้วก็ cross body ได้2แบบนะคะทุกคน ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ หวานชอบค่ะ เป็นกระเป๋า1แบรนด์ที่แนะนำเลยนะคะทุกคน เป็นราคาไม่ค่อยแรงมากค่ะ แล้วก็หนังแท้ทั้งใบเลยค่ะทุกคน เวลาเปิดนะคะ เราก็จะดึงเขาลงมานิดนึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยเปิดนะคะ แล้วก็เวลาปิดแล้วก็ปิดเข้าไปได้เลยค่ะ มันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะคะทุกคน ช่องข้างในก็จะเป็นแบ่งออกมาเป็น3ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆข้างในอีกด้านหนึ่งค่ะ ข้างในก็จะพิมพ์โลโก้แบรนด์ไว้ค่ะ ขนาดของกระเป๋าก็จะประมาณ 21 เซนติเมตรนะคะทุกคน แล้วก็สูง 13 แล้วก็ความกว้างของกระเป๋า ไม่ใช่ค่ะ ความลึกของกระเป๋า 7 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็น้ำหนักของกระเป๋าก็จะประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ อีกหนึ่งชิ้นก็คือเข็มขัดนั่นเองจ้าทุกคน นี่ก็เป็นเข็มขัดที่คุณสามีเลือกซื้อให้นะคะ ทั้งเข็มขัดทั้งกระเป๋าเลยค่ะทุกคน เขาเห็นตัว P ไขว้กัน เขาก็เลยบอกว่าเอาอันนี้ครับ เขาบอก <laughs> เพราะว่าตัว P ก็หวานก็ชื่อขึ้นต้นก็ตัว P เขาก็ชื่อขึ้นต้นตัว P เหมือนกันค่ะทุกคน ก็เลยได้เข็มขัดชิ้นนี้มานั่นเองจ้า เป็นไงกันบ้างคะทุกคน แบรนด์นี้ชอบกันบ้างไหมเอ่ย ราคาไม่แรงมากค่ะ แล้วก็เราก็ได้กระเป๋าหนังแท้มาด้วยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นราคานะคะทุกคน กระเป๋าใบนี้ก็จะราคา 295 ยูโรค่ะ แล้วก็เข็มขัดก็ 95 ยูโรค่ะทุกคน ไปตามกันเลยจ้า สวยมากๆ